สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับแล้วตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นะว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของการที่พรีเมียร์ลีกกลับมาเตะเป็นนัดเปิดสนามระหว่างลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธนะครับใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ดูด้านหลังผมนี่ อันนี้คือ mural ใหม่นะครับหรือว่าภาพฝาผนังนะครับที่เป็นดิโอโกโชต้านะครับนี่เลยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผับนะครับชื่อว่า The Hallway House นะครับ ก็เรียกว่าทำเป็นที่ระลึกให้กับดิโอโกโชต้านะครับ ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าวันนี้คึกคักเป็นพิเศษนะหลายคนใส่เสื้อสีแดงนะครับ เพราะว่าเอ่อนั่นแหละ วันนี้เล่นในบ้านนะครับแอนฟิลด์ ผมเดินทางมาแอนฟิลด์ครั้งนี้น่าจะเป็นซีซั่นที่ สี่ แล้วนะสำหรับการทำ YouTube นะครับทุกคนก็เรียกว่า เอ่อในทุกๆซีซั่นมันก็น่าตื่นเต้นตลอดนะแล้วก็ต้องเริ่มใหม่นะ นี่ก็ไลลี่นะครับ วันนี้มาด้วยกันนะครับ ไป You want to say something?
Hello.
<laughs> That's it.
Uh, hello, hello.
<laughs> What's your score prediction?
Uh, I think three nil.
Okay. นั่นแหละครับ ผมก็คิดว่า สามหนึ่ง หรือ สี่หนึ่ง นะครับทุกคนก็ต้องไปรอดูนะครับ สำหรับใครที่ขับรถมานะครับ รอบๆสนามอะจะจอดไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นที่จอด private parking นะครับ ก็คือบ้านของคนนะครับ เขาจะจอดได้เท่านั้นนะ แล้วก็จะมีพวกเอ่อลานจอดต่างๆ เนี่ย ก็มันมีจะมีทั้ง Public แล้วก็ private นะครับ private เขาก็จะคิดตังค์นะ บางคนคิด สิบ ปอนด์ สิบห้า ปอนด์ ยี่สิบห้า ปอนด์ก็แล้วแต่ที่นะครับ สำหรับผ้าพันคอนะ หน้าสนามนะ แล้วก็มี เอ่อวันครั้ง ถนนนี้นะ ถ้าทุกคนเดินไปตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็น Anfield Road นะ ก็จะมีรูปภาพฝาผนังเยอะมากนะครับ แล้วก็และนี่ครับ ก่อนเกมนะทุกคน โอ้โห แบบคนอังกฤษ <laughs> นี่ครับ เรากำลังจะเดินไปแอนฟิลด์นี่เป็นครั้งแรกของการกลับมาแอนฟิลด์ในซีซั่นนี้ผมนะหลังจากคราวที่แล้วที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปนะครับยังไม่เคยกลับมาอีกเลย นะ ห่างหายไปประมาณ สาม เดือนนะครับ นี่ครับรอบๆสนามนะครับ ก็จะมีผับมีร้านอาหารนะครับ เปิดมากมายนะทุกคนช่วงก่อนเกมนะครับ อันนี้เป็นเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งก่อนเกมเตะนะครับ คนก็ยังคึกคักนะ แต่ว่าช่วงนี้ซัมเมอร์คนก็เรียกว่าจะออกมาข้างนอกกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอากาศที่ประเทศอังกฤษนะทุกคนเรียกว่าร้อนมาก สามสิบ องศา ตอนกลางวันนะ แต่ว่าช่วงนี้ตอนประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือเหลือเหลือประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เรียกว่าเย็นสบายอยู่ นี่ครับทุกคนสนามแอนฟิลด์ บ้านของแชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุด แล้วก็วันนี้นะครับเป็นการที่ผมมาแอนฟิลด์แล้วก็ช้าที่สุดเท่าที่เคยมาทุกคน ผมมาจากทางตอนเหนือนะแล้วนั่งรถมาใช่ไหมจากตอนแรกขับรถมาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่วันนี้ปาไปประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่ง ห้า ชั่วโมงเพราะว่าตลอดทางนะครับมีแต่อุบัติเหตุนะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับของที่แอนฟิลด์นะทุกคน วันนี้ก็ยังไม่ได้ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนนะครับแฟนบอลก็คือเยอะมากนะสำหรับวันนี้นะครับนี่ครับทุกคนเราอยู่กับเพื่อนๆเพจ Ticketchw สองท่านนะครับวันนี้มาแอนฟิลด์ครั้งแรกเลย
ใช่ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมครับ นัดแรกของเปิดฤดูกาลเลย แล้ววันนี้คิดว่าลิเวอร์พูลชนะเท่าไหร่เลยครับ
โอ้ ผมว่าเกมรับเนี่ยอาจจะมีเสียบ้าง ผมให้แต่ผมให้สี่หนึ่ง
อ่า สี่หนึ่งครับ
ผมให้สี่หนึ่ง
ผมสามศูนย์เลย
สามศูนย์เลยครับ เดี๋ยวไปรอดูกันครับทุกคน
One minute, thirty-seven seconds later.
นั่นแหละครับทุกคนก็พามาส่งเรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆเพจ Ticketchw นะนัดไหนที่ผมมาเองนะครับผมพาส่งทุกคนนะครับถึงทางเข้าสนามชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่สนับสนุนกันมานะครับเพราะว่ามีทุกคนนะครับสนับสนุนอย่างนี้นะผมจะได้ได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาฝากเพื่อนๆคนไทยคนอื่นที่ยังไม่ได้มีโอกาสมาครับสำหรับใครที่มีโอกาสมาอยากได้ตั๋วฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไม่จำเป็นต้องเป็นลิเวอร์พูลนะครับก็ติดต่อเพจ Ticketchw ได้นะครับก็ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกแน่นอน นี่ครับทุกคนภายหน้าสนามนะครับก็จะมี food truck ต่างๆนะครับ street food เอ่อ fish and chips ต่างๆนะครับมาขายหน้าสนามนะใครที่หิวหรือก่อนช่วงก่อนเกมนะครับก็สามารถมากินได้นะสำหรับใครที่อาจจะ มาสนามแอนฟิลด์นะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปดูนะครับก็มาดูบรรยากาศภายหน้าสนามได้นะครับช่วงก่อนเกมนะไม่จำเป็นต้องมีตั๋วนะครับก็คือมาเดินเล่นกันนะทุกคนแล้วก็เรียกว่าเอ่อ enjoy กับเอ่อเวทีข้างหลังผมนะครับก็คือจะมีดนตรีตลอดเวลานะครับทุกๆ match day นะครับและอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าซีซั่นนี้เป็นต้นไปนะครับเอ่อผู้สนับสนุนเสื้อแข่งนะครับจะเป็น Adidas นะครับเพราะฉะนั้น ช็อปของ Liverpool นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น Adidas ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่อันนี้คือทำใหม่หมดเลยนะครับสำหรับช็อป Adidas นะทุกคนตกแต่งใหม่ทำใหม่ทุกอย่างนะครับ โอ้บันไดเลื่อนหายไปแล้ว เพราะบันไดเลื่อนออกเลยทุกคน โอ้ เรียกว่าเปลี่ยนไปเลยปกติจะมีบันไดเลื่อนตรงนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เป็นบันไดธรรมดานะครับ โหอันนี้คือเรามาเห็นครั้งแรกนะทุกคนที่เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ข้างล่างจากตอนแรกที่โซนนี้นะครับจะกลายเป็นแบบว่าเสื้อเสื้อแข่งนะจะกลายเป็นแบบว่าเสื้อธรรมดานะครับ เสื้อแบบว่าลิเวอร์พูลธรรมดาทุกคนมีหลายแบบให้เลือกมากมาย อันนี้ก็หมวกลายใหม่นะครับเป็นลิเวอร์พูล เอฟ ซี นะครับ หมวกก็ราคาสามสิบปอนด์นะครับสามสี่สิบสองประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทโดยประมาณ ส่วนที่ต่อคิวจ่ายตังค์นะครับก็เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แบบว่าทางยาวอย่างเดียวนะเขาทำใหม่หมดเลยนะครับ โอ้ โซนหมวกต่างๆนะทุกคน แต่ว่างงตรงที่ เสื้อแข่งนะครับทำไมเขาเอามาแบบว่าตั้งแค่นี้หรือว่า ยังไม่จัดยังไงไม่รู้ทุกคน แต่ว่าเนี่ยมีเสื้อแบบว่ารุ่นเก่าๆด้วยนะครับ ที่เป็นของ Adidas นะมาตั้งโชว์นะไม่น่าได้ขายนะครับ คือเนี่ยมีตั้งโชว์หมดเลย ข้างล่างอาจจะดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าจัดผมยังคิดว่าจัดยังไม่สวยงามเท่าแต่ก่อนนะ แต่เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นทางลงอย่างเดียวแล้วอ๋อทางขึ้น ทางขึ้นจะเป็นเอ่อบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับทุกคนเขาจำกัดคนขึ้นด้วยนะ ต้องต่อคิว เพราะว่าถ้าคนข้างบนเยอะเกินนะครับ คนจะแน่นเกินนะเขาเลยต้องเอ่อกันคนนะครับ ให้ขึ้นไป นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะมันจะมีเสื้อหลายแบบมากนะครับสำหรับ Adidas นะผมคิดว่าดีไซเนอร์ของ Adidas ดีกว่า Nike เยอะมากนะ นี่ครับเราขึ้นมาข้างบนนะครับ เอ่อ ขึ้นมาเลยก็จะเป็น shirt printing นะครับ หรือว่าสกรีนเสื้อนะทุกคนใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ใหญ่มากสำหรับโซนปริ้นปริ้นเสื้อนะทุกคน แล้วก็ข้างบนนี้ไม่มีคาเฟ่แล้วนะครับสำหรับคาเฟ่ของลิเวอร์พูลนะ ข้างบนส่วนใหญ่จะเป็นขายเสื้อ ซะมากกว่านะ เป็น kit นะครับ ทั้ง home แล้วก็ away แล้วก็ goalkeeper นะครับสำหรับ third kit ยังไม่มีนะ ผมอะเป็นคนชอบแบรนด์ Adidas บ้างนะเมื่อก่อน เพราะว่าชอบ Adidas Original นะ แต่ว่าไม่ชอบแบบว่าโลโก้นี้เท่าไหร่นะครับ ก็ผมรอเสื้อตัว third มากนะครับ ถ้าสมมติออกมาเมื่อไหร่นะครับ สีเขียวน่าจะจัดแน่นอนสำหรับหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ทำเป็น เอ่อตั้งโชว์ รองเท้ารุ่นต่างๆนะครับสำหรับของ Adidas อันนี้ก็เสื้อเยอะมากทุกคน แขนยาวแขนสั้นเสื้อวอร์ม คือชั้นบนจะเป็นแบบว่า ขายของที่เป็น เสื้อซะมากกว่านะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็นโซนพิเศษโซนเรโทรนะครับ ก็คือจะเป็นเสื้อรุ่นเก่าๆของทางลิเวอร์พูลนะครับ นี่ มีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ เป็นโซนเรโทรแล้วก็จะเป็นเอ่อพวก sign ต่างๆนะครับ ลายเซ็นแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆนะครับของ เอ่อนักเตะ ทั้งปัจจุบันแล้วก็ในอดีตนะครับ มีให้เลือกมากมาย แล้วก็มีลิฟต์ด้วยทุกคนเพิ่งเห็น นี่ หมดเลย อันนี้ส่วนอันนี้ขายเหมือนกันนะ แต่ตั้งโชว์ สำหรับส่วนตัวของผมแล้วนะ ในช็อปนะครับ ผมชอบ อันเก่ามากกว่านะที่ Nike ออกแบบว่าเป็น layout แบบดีกว่า เพราะว่าของ Adidas นะครับ layout ต่างๆ แล้วก็การขายของต่างๆ มันไม่ มันไม่สวยเท่าเดิมนะครับ ก็เลยคิดว่าเออผมชอบช็อปเก่ามากกว่านะ เนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็คือคนปริ้นเสื้อมันก็เยอะเยอะอยู่อะทุกคนก็เลย ก็เลยโอเคอยู่นะครับ สำหรับช็อปก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็จะคึกคักหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเป็น first match day นะครับสำหรับ Liverpool เอ่อนั่นแหละทุกคนก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าคนเยอะหน่อยนะ ก็เลยอาจจะดูแบบว่ายุ่งยุ่งเหยิงนะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้านะครับ จะพามาดูว่า section เขาจะเปลี่ยนไปไหมจากเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ สำหรับเอ่อความคิดผมนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับ รอหน้าสนามอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าสนามกันเพราะว่าอันนี้อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ใกล้เตะแล้วนะครับ นี่ครับ line up วันนี้นะครับทุกคน โอ้โห จัดเต็ม ตัวใหม่ What do you think?
We need uh, Rio Ngumoha. That's it.
<laughs> Rio ใครมาแอนฟิลด์นะครับ จะไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ไม่ได้ครับ นี่ คุณ
สวัสดีครับ
คุณมีถึงห้าสิบล้านวิวอ่ะ
โอ้โห
คิดดูดิดังขนาดไหนอ่ะฝรั่งยังรู้จักอ่ะ
ทักรู้จักแต่เด็กน้อยแถวนี้รู้จักหมดเลย
รู้จักหมดเลยนี่
ได้ครับ
วันนี้คิดว่าเกมวันนี้เป็นไงครับ
วันนี้เหรอ ผมขอชนะหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์เองเหรอ
ใช่
มันไม่เสียวเกินไปเหรอครับ
เพราะว่า เราต้อง save แล้วก็ประหยัดผู้เล่น เพราะว่าเรายังมีเกมอีกเยอะแยะไปหมด
ผมขอสักสี่ศูนย์เลยได้ไหม
สี่ศูนย์เลยเหรอ
ได้
อื
เดี๋ยวเรารอดูกันนะทุกคน
ม รอดู รอดู รอดู
วันนี้ไดรี่ได้เข้าไปดูในสนามนะครับ เพราะว่าเป็นตั๋วจากเอ่อพี่จำยอมสลับนัดอาร์เซนอลกับผมนะ ก็ต้องขอบคุณพี่ป้อม พี่เอแล้วก็แปมแล้วก็แบมด้วยนะ
ขอบคุณครับพี่บาน
<laughs> ขอบคุณครับพี่แบม
ขอบคุณครับพี่บาม
นี่ครับเอ่อพี่นายนะครับ แล้วก็เพื่อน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 พี่จำหมดเลยนะครับก็วันนี้ฝากไลลี่ด้วยคนหนึ่ง <laughs> How excited you are?
Very excited. I cannot wait.
Okay. The first game of the season though.
First ever time going to the first game ever.
Really?
First time going to the first game. I don't think I've ever done before.
Wow. Wow.
And this means this month I will go three games.
Because of?
You.
So you go with them, alright?
This one.
Yep, that one.
And then I go like that.
Yeah, with them. เออฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอข้างในข้างในครับครับสวัสดีครับ ส่วนผมต้องไปเข้าอีกประตูหนึ่งก็เลยพาไลลี่เข้าไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าพอต่างประตูอ่ะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ จะต้องมีผู้ใหญ่พาเข้านะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องฝากพี่ๆเขาช่วยพาไลลี่เข้านะครับ เพราะว่าถ้าผมให้ไลลี่มานั่งที่ผมอ่ะเขาก็เข้าไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าไลลี่ต้องเข้าคนเดียว เพราะว่าผมมีใบเดียวตรงนี้นะครับ ส่วนพ่อไลลี่ก็ไปนั่งอีกใบหนึ่งนะทุกคน ก็ไปไปนั่งอีกที่หนึ่งหนึ่งที่เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละก็เป็นการที่ใครที่มาดูฟุตบอลนะครับ พวกฝรั่งเขาไม่ค่อยมายกันเท่าไหร่ว่าจะนั่งตรงไหนนะทุกคน ขอแค่ได้เข้าไปดูก็พอ เนี่ยครับทางเข้านะครับทุกคน แล้วก็นี่ก็น่าจะโดน ตั๋วโกงนะครับ โกงตั๋วนะทุกคน เข้าไม่ได้ สำหรับใครที่ซื้อผ่านเพจ Ticketchw นะครับ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเข้าได้แน่นอนนะทุกคน รับผิดชอบทุกอย่าง ดูแลตั้งแต่เดินทางออกจากประเทศไทยยันกลับประเทศไทยนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับที่เพจ Ticketchw นะครับ ภายในสนามนะครับ คือแน่นมากคนแน่นมากแล้วก็จะร้อนมากทุกคน เพราะช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะครับ ร้อนแบบร้อนมาก และนี่นะครับคือภายในสนามแอนฟิลด์นะทุกคนคือสนามเหย้าของทีมลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุดนะครับ ผมได้กลับมาสนามแห่งนี้อีกครั้งนะครับ ในนัดแรกของฤดูกาลนะครับ ก็เรียกว่าน่าตื่นเต้นมากๆนะทุกคน แล้วก็เป็นเกมแรกในยุคลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ นะครับ ที่ซื้อตัวเพิ่มมากขึ้นเยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันครับ และที่นั่งของผมวันนี้นะครับ คืออยู่ตรงกึ่งกลางเส้นสนามพอดีนะทุกคน แล้วก็ด้านหลังของผมนะครับ ก็จะเป็น private box นะครับ ฝั่งเซอร์เคนนี่ดาวกิชนะนี่คือวิวที่นั่งผมในวันนี้นะ เรียกว่าสุดยอดเลยสำหรับวันนี้นะครับ คือเป็นชั้นที่แบบว่าวิวกำลังพอดีเลยนะครับ ไม่ใกล้ไปไม่สูงไปนะ ช่วงก่อนเกมนะครับ จะมีเอ่อไว้อาลัยนะครับสำหรับเดียโก้โจต้าแล้วก็อันเดรซิลวานะครับสองพี่น้องที่ประสบอุบัติเหตุอย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ก็จะมีแปลอักษรนะครับทุกคน เพลงพรีเมียร์ลีกที่ผมคิดถึงมาตลอดนะครับ และซีซั่นนี้กำลังจะเริ่มในอีกไม่ถึง ห้า นาที มารอดูกันทุกคน
Special tribute in both of their honour. The silence will begin and end on the referee's whistle.
Come on! พรีเมียร์ลีกกำลังจะเริ่มในอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีทุกคนมารอดูนะครับ ถ่ายอาจจะไม่สวยมากทุกคนหัวคนข้างหน้าผมบังเต็มสนาม Hit it! One! Oh! นี่ครับทุกคนได้เห็นตัวใหม่เล่นกันหมดเลย อันนี้ยุค สองจุดศูนย์ เลยอะเรียกว่าเต็มเต็มสูบอะทุกคน Header Go on! Go on! ไม่ต้องถามว่าใครนะครับแอนโทนีเทเลอร์ทุกคนอีกแล้ว แอนโทนีเทเลอร์ เนี่ยแหละของแท้ กองหน้าทุกคน Here we go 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 กองหน้าของแท้ต้องอย่างนี้ทุกคน มาแล้วหนึ่งลูกแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับของจริง Here we go Here we go Come on, Mo. ก็จบครึ่งแรกไปนะครับทุกคนลิเวอร์พูลนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเรียกว่าเป็นเกมที่สนุกมากเราไม่ได้ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาร่วมสามเดือนนะทุกคนแล้วก็เกมนี้เป็นเกมแรกแล้วเราต้องมารอดูครึ่งหลังว่าจะเป็นยังไงนะครับผมขอให้ยิงได้มากกว่านี้เกมวันนี้จะได้สนุกมากกว่านี้นะครับก็รอดูกันครับ นี่นะครับช่วงพักครึ่งนะครับก็มีตัวสำรองลงมาวอร์มกันครับนี่คนที่น่าจับตามองมากที่สุดคือเจ้าหนู ริโอเนี่ยคนเนี้ย skill การยิงนี่ดีมากทุกคน กักโปครับ ลูกถนัดเลยทุกคนตัดเข้ากลาง โอ้โห โอ้ เกือบยิงได้นะทุกคน แฟนๆบอกว่าล้ำหน้านะครับ เริ่มเล่นไม่ดีนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะเหมือนจะกดดันนะทุกคน
Wasteful that, mate. That was wasteful, that.
Take him down!
How many times have we gone back? Don't give the ball away, there's the box again! How many fucking times? What is it? Sit there,
Hit it! What? Yeah! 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 Get in! Get in! นี่แหละแอนฟิลด์ทุกคนมันกลับมาแล้ว late winner เนี่ย เกียร์ซ่ายิงลงมายิงทุกคน รอฟังเพลงได้เลย Hey! Go on! Go on! Go on! Yeah! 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 Yes! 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 Come on, get in! Champion, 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 champion! Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah, running down the wing, Salah. The Egyptian king, Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah, running down the wing. I Is running down the left wing. Get down go for everything. It's never about to go. Better be got on you know. Oh, it's everything go. Oh, it's running number twenty. He will take us to victory. I'm ready to down the left wing. It's never about to go. Better be got on you know. Oh, it's everything go. ทุกคนครับจบไปแล้วนะสำหรับเกมวันนี้เป็นเกมที่ดีมาก สนุกมาก เป็นเกมที่แบบ first game of the season แล้วก็โอ้โหทุกคนไม่มีใครคาดคิดนะครับว่านำสองศูนย์โดนตีเสมอสองสองแล้วก็พลิกกลับมาสี่สองทุกคนก็สุดยอดครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่ครับแฟนๆยังไม่ออกกันเลยนะทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศดิโอ้โห มันสุดยอดมากนะครับ นี่ครับหลังเกมนะทุกคนก็เดินออกนะครับ แฟนๆวันนี้นะครับคุ้มมากทุกคนถือว่าได้มาดู เพราะว่ามันเป็นฟุตบอลที่มีครบทุกรสชาติจริงๆนะทุกคน เพราะว่าเกมครึ่งแรกเล่นได้ดี ครึ่งหลังเล่นได้แย่ แล้วก็จากนำมาตามเสมอ แล้วก็มาพลิกชนะ โอ้โห ทุกคนมันมีทุกอารมณ์ฟุตบอลอย่างเงี้ยคือสนุกที่สุดสำหรับการมาดูฟุตบอลถึงสนามที่ประเทศอังกฤษนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลนะรอติดตามกันเลยเลยทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Gary, any score prediction for this Sunday? Man United, Arsenal?
No, no prediction.
Ah, okay, thank you. Thank you. Thank you. นี่ครับทุกคนถ้าสมมุติวันนี้ไม่ได้เป็นเกมที่ชนะนะครับ ทุกคนจะไม่เห็นว่าคนออกมาดื่มเบียร์กันยืนกันหลังเกมขนาดนี้ อันนี้สองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งหลังเกมนะครับสองชั่วโมง คนยังเยอะอยู่เลย เพราะว่าถ้าเกมเสมอหรือแพ้นะเงียบเลยเมืองเงียบเลยทุกคน เพราะว่ามันจะผิดหวังกันนะครับ แต่ว่าพอชนะขึ้นมานะครับแล้วเป็น late winner นะคือแบบโอ้โหสุดยอดเลย